สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขุนอิน สตอรี่ครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผม สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิง บ่อกบครับมาเบิงการถ่ายน้ำกบครับผม อันนี้กบอายุ2เดือนครับ ขนาดอายุ2เดือนครับผม นะครับ เป็นกบพันธุ์บลูฟร็อกนะครับเด้อพี่น้องครับผม อายุเพิ่นนี่2เดือนนะครับ ก็กินแล้วครับก็จับไปกินมึง แน่แล้วครับผม รสชาติโอเคครับผม นะครับ ก็เลี้ยงไว้แต่กินครับพี่น้อง เลี้ยงแบบบ้านๆครับผม เลี้ยงไว้แต่กินครับเหลือกินก็สิขายน้ำครับผม ครับ กบอายุ2เดือนครับผม
หลังจากตัดหางหลังจากหางหด
ครับ หลังจากกัดหางก็สิ
2 เดือน
จับลง บ่ออนุบาลแล้วก็ พอเป็นตัวใหญ่สมควรรอดตายแล้วก็ ยังค่อยเอาใส่บ่อดินครับผม <coughs> เอาขึ้นบ่อดินครับ ก็เปลี่ยนน้ำมือละ2รอบครับผมเช้าแลงครับผม นะครับ เปลี่ยนน้ำล้างบ่อแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ให้หัวอาหาร นิดหน่อยครับผมคือบ่ให้กินหลายครับคือตอนแลงก็สิเปิดไฟรอแมงครับผมนี่ครับเปิดไฟรอแมงให้เพิ่นนะครับผมให้เพิ่นกินแมงครับ ก็เลี้ยงแบบ ประหยัดต้นทุน เลี้ยงหัวอาหารนิดหน่อยครับผมเพราะว่าหัวอาหารกับแพงครับช่วงนี้ แล้วก็ ให้เลี้ยงแบบธรรมชาติมากที่สุดครับเพราะว่าเลี้ยงไว้แต่กินครับผมนะครับ ให้เพิ่นกินหมดกินแมงนะครับผม นะครับเพิ่นซ่อนอยู่ใต้กระเบื้องครับผม เปิดเบื้องได้ย่าย ครับ เต็มเลยครับ
แนมเห็นอยู่บ่ ไกลปะนะ
ครับ
โอ้โหซ้อนกัน
เพิ่นอยู่ใต้กระเบื้องครับผมครับตัวใหญ่ตัวน้อยครับกับขนาดกับพอกันปานใดนะครับเด้อตัวกิน
เหลืองงามดีเด้อ
ครับตัวเพิ่นกิน ตัวใดเพิ่นกินเหยื่อได้เร็วเพิ่นก็นั่น
น้องละ เฮ้ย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 แกะ
เป็นกบพันธุ์บลูฟร็อกครับ นะครับอยู่ใต้นี่ก็หลายครับ ก็ประมาณนาๆจะ
200กว่าตัว200กว่าตัว
200-300ตัวครับผม นะครับ อายุ2เดือนครับ
วันนี้วันที่3ที่2มัน2จ้า
เปลี่ยนน้ำออกแล้วก็เปิดน้ำใหม่ใส่นะครับผม น้ำใหม่ใส่แล้วก็ ให้อาหารครับผม
น้ำบาดาล ใส่น้ำบาดาล
เลี้ยงนี่คือใส่น้ำบาดาลนะครับ น้ำบาดาลดูดมาบ่ได้พักเลยครับ ดูดมาบ่ได้พักกะ ปล่อยใส่บ่อเลยครับผม นะครับ ผมแม่พี่น้องคนไหนอยากเลี้ยงไว้จะกินกะ เลี้ยงได้ครับเลี้ยงง่ายครับผม แต่เฮาบ่เลี้ยงส่วนหลายกะอาหารกะบ่เปลืองครับผมเฮาก็เลี้ยง300 400ตัวนะครับไว้กินในครัวเรือนนะครับผม เพราะว่าทุกมื้อนี่กบน้ำทงไห้ทงน้ำก็หากินยากแล้วครับเพราะว่า คน ว่านเขาฉีดยาเขาครับผมมันเฮ็ดให้ พวกนี้สูญพันธุ์ครับผม ครับ ตอนกลางวันเพิ่นก็สิหลบอยู่ใต้นี่แหละครับ ใต้กระเบื้องที่เอามาวางไว้เพิ่นหลบซ่อนครับผม ครับหลบแสงแดด <coughs>
จ้ะ เรื่องกับกันละ
เอาน้ำไม้เขาครับเอาน้ำเก่าแล้วก็เอาน้ำไม้ใส่ แล้วก็ใส่หัวอาหารครับผม
เดี๋ยวน้ำพ่อกันไม่ต้องพ่อ
บ่อนี่ก็บ่ได้กว้างมากมายนะครับ กว้าง1.50 เมตรยาว3 เมตรครับผม ประมาณนี้นะครับคร่าวๆก็ใส่ผ้าเขียวครับผมผ้าเขียวสันในแล้วก็ใส่ พลาสติกดำ ใส่นอกอีกทีหนึงครับผม
เกลือ
เปิดน้ำใส่แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยครับเกลือแกงเฮาครับผมใส่น้ำ ขาเสื้อครับผม
ขาดว่าได้นะของดีไม่ปวด
ใส่ถุงมือเลยบ่แล้วก็นี่ครับน้ำ
เพื่อฝนตก
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับผม
ตกแข็งแรงเลย
ใส่จักหน้อยครับเสียในกบเพิ่นแข็งแรงนะครับบ่มีโรคมีภัยครับผม นะครับ เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเด้ออันนี้ก็เฮ็ดเองครับ เฮ็ดง่ายๆครับขั้นตอนก็ได้เดี๋ยวมือหน้าคุณยินสิมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งครับผม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ แล้วก็ให้หัวอาหารเลยครับ ครับเพิ่นก็จะเริ่มลงมากินแล้วครับผม ครับ กินอาหารนะครับผม
มาลามาเร็วเร็วเร็ว
ครับเพิ่นเห็นอาหารนะเพิ่น
เดี๋ยวตีสาย
ลงบ่อแล้วครับ
เร็วมาเร็วมาเร็ว
ครับกินอาหารแล้วครับ
นี่คือบ่ได้ยินเสียงฮ้องนะ คือเสียเปลี่ยนน้ำฮ้องให้เพิ่น กำลังลองเสียงใหม่เพิ่นเป็นสาวเป็นบ่าว
คือกบอายุ2 เดือนนี่ก็บางตัวขนาดก็ใหญ่นะครับพอกินนะครับผมบางตัวก็ ตัวใดเพิ่น กินเหยื่อบ่ทันหมู่กินอาหารบ่ทันหมู่เพิ่นก็ตัวเล็กกว่าหมู่ครับผม ให้อาหารเบอร์กลางครับผมอาหารปลาดุกครับที่ใส่คืออาหารปลาดุกกับอาหารกบแพงครับ
อาหารใหญ่เลยเด้เม็ดใหญ่เลยเด้ โอกลางเด้
เม็ดใหญ่แล้วบ่นี่
เม็ดใหญ่แล้ว
โอ้เป็นอาหารเม็ดใหญ่ครับผมเปลี่ยนอาหารแล้วครับผมได้ 2 เดือนครับ
เม็ดมันสิใหญ่กว่าเม็ดสิน้อยกว่าเม็ดของกบอยู่อาหารกบเม็ดสิใหญ่กว่านี้ ย่างไปทั้งพุ่นแป๊บเดียวก็มาแปลนอาหาร
ครับผม ประมาณ200-300ตัวครับประมาณนี้ครับ
ก็ หาหกตัวโลบ่บุญไม่ได้สั่งเบิ่ง
ขนาดนี้รุ่นนี้ก็น่าจะ
หาตัวโลได้บ่บุไม่ได้สั่งเสียโอ้น่ะอาหารกับไปนั่น
ประมาณ7 ตัว7 ตัวโลครับผม
ถึงบ่
น่าจะประมาณ7 ตัวครับผม
ตัวใหญ่ๆไม่ได้ลองสั่งเบิ่งจักเสีย มาแม่ละไปแอบอยู่เฮ็ดหยังอ่ะเย้
เพิ่นย่านคนกับพี่น้องนะครับเพิ่นเห็นคนเพิ่นก็เลยบ่คอยออกมากินเหยื่อครับผม
กลับมากะ จังมาให้ ตัวใหญ่กับตัวน้อยพี่น้ำกันบ่าละไปกินเหงื่อไหมลาไป
เพิ่นครับเพิ่นลบอยู่ข้างในก็มีครับ
เอาเพิ่น ไปกินเหงื่อไหมลูกไว้
แต่นี่คือเป็นกบพันธุ์บลูฟร็อกนะครับกับวิธีการเลี้ยงง่ายๆครับ ตอนแรกก็ซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่นมานะครับแล้วก็มาเพาะเอาครับผม นี่คือชุดแรกครับชุดใหญ่ยังมีชุดน้อยลงมาอีกครับผมเพราะว่า15 มื้อ สิเพาะเอาทีนึงครับผม เพาะไว้6-7 รุ่นครับผมเมื่อกี้แล้วครับ เลยผักพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพิ่นนะครับ เพาะเอาอยู่6 รุ่น7 รุ่นครับก็มี ขายกบหน่อยไป บางรุ่นครับผมตอนนี้คือชุดที่เพาะที่แรกก้อนหมูครับเก็บไว้ถ้ากินแล้วก็ไว้เทศพ่อพันธุ์ ในอนาคตข้างหน้าครับผมเทศพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อนะครับ
ได้เหรอ กระมังไว้มันเหรียญย่ำเว้น ย่ำเว้นเสร็จมาเหรียญกระมังดีดี
กินอาหารเก่งนะครับ
ตื่นคนเลยทีเดียว ย่างหนีข้าวนึงหันกลับมาเต็ม
สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เขามาชม ก็ ฝากกดแชร์กดไลค์ กดติดตามช่องขุนอิน สตอรี่ให้เด้อครับพี่น้องเด้อ เพื่อสิได้เฮ็ดคลิป ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชม ในโอกาสต่อไปครับ ถือว่าเป็นกำลังใจนะครับ ถ้าเฮ็ดแล้วบ่มีคนเบิ่งคนกดติดตามมันก็เฮ็ดให้ บ่ค่อยมีกำลังใจนะครับผมยังไงก็ขอพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ การเลี้ยงกบนี่ก็บ่แม่นเรื่อง ง่ายและก็บ่แม่นเรื่องยากจนเกินไปนะครับไผก็เฮ็ดได้ครับผมนะครับ เลี้ยงไว้แต่กินเองในครัวเรือนนะครับผม สิซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาเพาะเองก็ได้หรือสิซื้อกบน้อยนำเพิ่นก็ได้ครับผมถ้าซื้อกบน้อยเนี่ยขอแนะนำให้ซื้อตัวละ3 บาทขึ้นนะครับผมเพราะว่ามัน3 บาทนี่ถือว่าเป็นกบน้อยที่รอดตายแล้วครับผมมันสิมีขนาดที่ ใหญ่พอสมควรครับผม แต่ว่าแต่ตัวละบาทนี่ก็ยังมีตายแน่นะครับเด้อเพราะว่ากบ ตัวละบาทนี่คือกัดหาง ครับ กัดหางแล้วกับ เพิ่นขายให้เลยจังซี่ มันก็ ยังมี ความเสี่ยงครับอัตราการตายก็น่าจะมีครับผมแต่ว่าแต่ตัวละ3 บาทไปแล้วคือรอดตาย ชัวร์ 100% ครับผม ซื้อมา100 ตัวก็ อาจจะเหลือ100 ตัวครับผมเพราะว่าเพิ่นใหญ่เพิ่นมีขนาดใหญ่ ถ้าซื้อฮวกก็ เสี่ยงอีกครับเลี้ยงยากอยู่ฮวกครับถ้าเฮามาเปลี่ยนน้ำใหม่มันอาจสินอกน้ำได้นะครับเด้อพี่น้อง เอาซื้อฮวกมาเลี้ยงนี่ เฮาเอามานำเพิ่นเฮามาเลี้ยงใส่น้ำเฮานี่มันอาจเฮ็ดนอกน้ำได้ครับผม ขอแนะนำให้เป็นซื้อกบน้อยดีกว่าครับผม ให้ตัวละ3 บาทพอดีครับผมตัวละบาทถ้าผู้ทุนน้อยก็ซื้อตัวละบาทก็ได้ครับตาย ก็สิตายเป็นบางส่วนแต่ว่าก็เสี่ยงเอาครับผมว่าเหลือหน่อยเหลือหลายเฮาก็อยู่กับเฮาดูแล ครับผม
ขยันเก็บน้ำดูๆ
บางเทื่อตัวน้อยหลายเข้ามาสีมันนอกน้ำครับมันเปลี่ยนน้ำมันนอกน้ำนี่ครับ แค่นี้ก็โอเคครับผมนี่ปีหน้าก็จะดีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์สิคัดไว้ ตัวใดสมบูรณ์ใหญ่ๆครับสิคัดไว้เฮ็ด พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับในอนาคตข้างหน้าครับผม ก็สิพัฒนาต่อไปครับเสียวกบ คิดว่าเสียวกบหน้านะครับเสียวกบปีหน้าเสียวกบหน้า มาพาครับ เอากบหน้าเอา
ไม่ตื่น
ตัวผู้กบหน้ามา ใส่ให้กบแม่เป็นบูฟอกครับ
กินซะกินซะบ่ลงไปดอก
พันธุ์บูฟอก
บ่เข้าไปดอกตื่น
สิพัฒนาให้เพิ่น มีสุขภาพแข็งแรงขึ้นกว่านี้ครับผมร่างกายเพิ่นจะแข็งแรงครับกบให้กบหน้า มาใส่
ตื่นข่อยเด้อหั่น
ตื่นเจ้าบ่
ไปสิมุดเข้าไปเด้อหั่น
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ <coughs> ก็ขุนอินก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม เป็นคลิปเกี่ยวกับการถ่ายน้ำกบนะครับ เลี้ยงกบนะครับผม กำลังเริ่มฮ้องนะครับ กบ2 เดือน ตัวผู้ก็เริ่มฮ้องเป็นแล้วครับผม แต่เสียงก็บ่ทันชัดเจนครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับผม สวัสดีครับ